สวัสดีครับพวกผมกลุ่มสามทหารเสือ มีนายธนกรวงศ์จักร นาย Chantha pat สางาม และปีใหม่สิงโตทองนะครับ วันนี้เราจะพามาชมงานพ้อต่อกันนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ
Deposit Photos Music.
ประเพณีพ้อต่อ คือชื่อเรียกประเพณีวันสารทจีนของชาวไทยเชื้อสายจีนภูเก็ต ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติของจีน เชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ประตูนรกเปิดออก เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กลับมาเยี่ยมและรับส่วนกุศลจากลูกหลานบนโลกมนุษย์ การปล่อยเต่าแดง คือการทำบุญอุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณไร้ญาติ จึงได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า ซิโกกุย มีความหมายตามภาษาจีนฮกเกี้ยนแปลว่า เทศกาลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณโดดเดี่ยวไร้ญาติ และประเพณีพ้อต่อยังมีการเดินขบวนและการแสดงอีกด้วย
เอ่อคุณโอครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันล่ะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาของกินนะครับผมตามมาเลยครับ
โอเคครับ
let's go
งั้นไปกันเลยครับโอ้
ตอนนี้มีงบอยู่กี่บาทครับคุณปั๊ม
เอ่อไม่มีสักบาทเลยครับ
สุดยอดไปเลยไปหาของกินกัน ตอนนี้เราก็เจอร้านเลยนะครับผม ครับร้านลูกชิ้นนะครับ
ว้าว
น่ากินมากครับผม ปาล์มกินอะไรเพื่อน
กินเธอ
<laughs> ปาล์มเอาอะไรเพื่อน
แล้วเราก็ได้ลูกชิ้นกันแล้วนะครับอืมน่าน่าอีทมากเลยครับ โคตรน่ารับประทานอ่ะ โคตรน่ารับประทานเลยครับ โอ้ว้าวโอ้
ไหนกินโชว์กล้องหน่อยครับ
อืมอร่อยอ่ะอืม อืมตากล้องกินครับตากล้อง
อืม
อร่อยไหมครับตากล้อง อร่อยครับอร่อย
<laughs> งานฮอทดอกก็จัดปีละครั้งนะครับผม ใครไม่มาถือว่าพลาดมากนะครับ
ถูกครับถูก อันนี้ผมเรื่องจริงครับ
เจ๊ง
ปั๊มปั๊มหวานเจี๊ยบ
นี่ก็ นี่ก็จะเป็นเวทีนะครับใครก็ไป เวทีเดี๋ยวก็จะมีจัดงานคืนนี้นะครับผม นี่จะเป็นเต่าแดงนะครับ เต่าแดงเต่าแดง ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับผม สังเกตเห็นข้างๆก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็จะมีน้ำขายนะครับ
ผมเป็นอะไรคุณโอ๊ค
เผ็ดอย่างนี้ต้องซื้อน้ำครับผม
ถูกครับ
มีตังค์ไหม
ไม่มีครับ
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ไอ้ตัวอะไรอะ
และตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์นะครับ เฮ้ยคืออะไรอะน่ารักอะ
น่ารัก
น่ารัก นี่ก็เราอยู่ร้านน้ำส้มนะครับ เราอยู่น้ำมากนะครับ น้ำน้ำส้มแก้วกี่บาทครับพี่ เอาแก้วหนึ่งครับ ขอแห้งขอแห้ง เดี๋ยวเราก็จะให้เสี่ยปีใหม่เลี้ยงนะครับ
ตากล้องเลี้ยงครับตากล้องรวยวันนี้ตากล้องรวย
ถูกยี่ห้าเพื่อน ขอยัดใส่แว่นเลย
ใส่แว่นเก็บทรงหนะครับ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
เจอแก๊งครับ เจอแก๊งสัมสัมสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
เออผมเจอเสกโลโซผมรู้สึกดีใจมากครับ
โอ้โห ผมเจอ ขอสักหนึ่งบทเพลงครับพี่
ตัวจริงด้วย
ได้ครับน้อง
ผมนี่แฟนคลับเขามานานมากเลยนานกว่าสิบปีเลยนี่
แล้วมันเกิดเท่าไหร่
เพิ่งเกิดมา
แฟนคลับผมครับแฟนคลับผมผมผมดังอะผมก็รู้ว่าผมดัง
อืม
เก็บทรงหน่อยแล้วกัน
อืม
เราเราเจอลาบูเบ้นะครับลาบูเบ้
นี่เราก็เจอลาบู <laughs> ลาบูเบ้โอ้ยนี่ตอนนี้เราก็อยู่โซนของเล่นนะครับผม
นี่ครับลาบูเบ้
โซนของเล่นโซนของเล่น ก็จะมีบลาบูบูตัว secret นะครับ ตรงนี้อาหารน่ากินไหมครับ ถ่ายไปถ่ายไป อาหารโคตรน่ากินนะครับ ตรงนี้
หวานเจี๊ยบ
ฝนเริ่มตกกันแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ฝนเริ่มตกกันแล้วครับ
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะพาไปเอ่อดูเครื่องเล่นนะครับผม
ไปเลยครับ
ไป let's go
Deposit Photos Music.
อ่ะสวัสดีครับ ผมนายปีใหม่สนุกครับ ผมเปลี่ยนพิธีกรชั่วคราวครับจังหวะนี้ วันนี้ผมจะมายิงปืนนะครับ ไปกัน
ตอนนี้เราก็ซื้อปืนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูลีลาของปีใหม่ยิงกันนะครับ คุณคิดว่าคุณจะยิงเข้าไหมครับ
บอกทุกดอกครับ
เข้าทุกดอกครับ ชายคนนี้ของจริงครับของจริง ดูกันเลยนะครับ ดูนะครับ คนนี้มือปืนมีนายนะครับ หลังนีโอสยามครับ เอาแล้วครับชักแม็กแล้วครับ ดูครับดูดูลีลาการยิงของเขา เม็ดแรก โอ้โหแม่นจริง ๆ ครับ โอ้โหโอ้โหแม่นจริง ๆ ครับ โอ้ยโอ้ตาเหลียวครับโอ้โหของจริงครับ นี่ขนาดใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นเก็บทรง เม็ดที่สองครับ โอ้ยเฉียวเฉียวเฉียวว้าแม่นจริงฮะโอ้ชัดเจนครับ ชัดเจน ชัดเจนครับใจคนนี้ชัดเจน ชัดเจนแล้วเว้ย เมื่อกี้คุณปีใหม่คุณยิงได้กี่ตัวครับ
สองตัวคมๆครับ
สองตัวคมๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับเอ่อผมขอปิดรายการพาทัวร์แค่นี้นะครับ เจอกันครับ